ซึ่งถามว่าคลิปนี้พี่เจมมาทำอะไรนะครับน้องๆก็ตามชื่อคลิปเลยครับทุกคนในวันนี้นะครับพี่จะให้น้องสาวพี่มาทำการสุ่มผลปีศาจให้พี่นะครับทุกคนก็เนื่องจากว่าพี่เจมเนี่ยเคยทำคลิปสุ่มผลปีศาจไปแล้วนะครับทุกคนและพี่ก็เคยให้แฟนสุ่มผลไปแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังไม่เคยให้น้องสาวสุ่มเลยนะครับทุกคนในคลิปนี้เราจะมาให้น้องสาวสุ่มกันนะจะได้เล่นผลอะไรเอ่ยโอ้โหมีคนเดินตามมาด้วยโอเคทุกคนมานับพร้อมๆกัน3 2 1กดเลย เฮ้ยจับมือ ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โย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 กระโดดเป็นจิงโจ้เลยจังหวะนี้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ยเอาละครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หน้าตาดีทุกๆคนด้วยนะครับกลับมาอยู่กับพี่นะครับน้องๆ Jamemy ครับผมซึ่งถามว่าคลิปนี้พี่เจมมาทำอะไรนะครับน้องๆก็ตามชื่อคลิปเลยครับทุกคนในวันนี้นะครับพี่จะให้น้องสาวพี่มาทำการสุ่มผลปีศาจให้พี่นะครับทุกคนก็เนื่องจากว่าพี่เจมเนี่ยเคยทำคลิปสุ่มผลปีศาจไปแล้วนะครับทุกคนและพี่ก็เคยให้แฟนสุ่มผลไปแล้ว แต่ว่าพี่ก็ยังไม่เคยให้น้องสาวสุ่มเลยนะครับทุกคนในคลิปนี้เราจะมาให้น้องสาวสุ่มกันนะซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสาวพี่เนี่ยมันจะสุ่มได้ผลดี หรือว่าผลเกินนะครับทุกคนแต่เราก็เดี๋ยวมาดูกันละกันนะครับผมซึ่งก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยนะครับน้องๆอาจจะมีน้องหลายคนถามว่าน้องสาวพี่เจมส์ชื่ออะไรนะครับน้องสาวพี่ก็ชื่อว่าจอยนะครับทุกคนโอเคทุกคนมาเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรามาให้น้องสาวทำการสุ่มผลกันเลยดีกว่ามาจอยมาสุ่มผลมาเดี๋ยวเดินไปให้นะมานี่จับมาโอเคมา <laughs> เดี๋ยวตัวนี้ <laughs> โอเคทำการกดคลิกไปคลิกตรงนี้คลิกกดไปที่อันแรกอันข้างบนกดไปเลยกดอีก random แป๊บนึงนะโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาทำการลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่าคลิปนี้จะได้เล่นผลอะไรเอ่ยโอ้โหมีคนเดินตามมาด้วยโอเคทุกคนมานับพร้อมๆกัน3 2 1กดเลยเฮ้ยจับมือได้อยู่ได้อยู่ <laughs> โอเคหมดประโยชน์แล้วไปเลยบ๊ายบายบ๊ายบายคนดูก่อนบ๊ายบายคนดูก่อนพูดสักคำมึงสิไม่พูดนะ <laughs> โอเคโอเคน้องสาวมันก็ไม่พูดนะครับทุกคนซึ่งพี่ก็ทำการสุ่มได้ผล flame นะครับน้องๆโอ้โหคลิปเมื่อวานก็เล่นผลไฟคลิปนี้ก็เล่นผลไฟอีกแล้วนะครับทุกคนเล่นผลไฟมา2คลิปติดติดเลยนะครับทุกคนโอเคเมื่อเราได้ผลไฟเราก็ต้องเอาผลไฟไปลากให้หัวใช่ไหมทุกคนจัดไปเลยทำการกด ทำการ drop ไปแล้วกันทุกคนเพราะว่าผลไฟพี่ก็มีสาวบอลแล้วนะทำการ drop ไปแล้วหยิบผลไฟมาดีกว่าผลไฟสา มาหาป้าป่ามาผลไฟ ทำการหยิบผลไฟมาเลยครับอยู่ตรงไหนเนี่ยนี่ไงทำการ equip มาเลยโอเคแล้วก็เอาเป็นเจ้า เมื่อวานเล่นเป็นโพไปแล้วเล่นดาบสุดๆไปแล้ววันนี้ขอเล่นเป็น ดาบอื่นมั้งละกันทุกคนเดี๋ยววันนี้ขอทำการเล่นเป็นเจ้าเอาเป็นเจ้า Dragon Trident ละกันทุกคน Dragon Trident อยู่ตรงไหนเอ่ย Dragon Trident อยู่ตรงไหนเอ่ยหาไม่เจอนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวทำการหยิบคาบูชามาก่อนนะครับแล้วก็เจ้าดาบ Dragon Trident มันอยู่นี่ไงเจอแล้วแล้วก็เป็นผ้าคลุม Dark Host โอเคทุกคนสวยซึ่งก็ประมาณนี้เลยประมาณนี้เลยมีเป็นมาไซฟ้าผลไฟ Dragon Trident แล้วก็เป็นปืนคาบูชานะครับน้องๆแล้วก็เป็น Dark Host นะครับผ้าคลุมของแต่งนั่นเองโอเคทุกคนมางั้นเพื่อเป็นการที่ไม่เสียเวลานาฬิกาตะไบตะไคร้ มะกรูดมะนาวไม่เกี่ยวกันนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้น้องสาวพี่ทำการสุ่มได้ผลไฟนะครับน้องๆและพี่เจมส์จะผลไฟเป็นลักให้ผลได้ไหมเดี๋ยวเรามารับชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับผมไปกันเลยครับทุกคนไปกันเลยปิ้ว
闇を払って闇を払って夜の帳が降りたら合図だ。相対して回る感情。
น้องๆ คนไหนที่กำลังหาร้านดีๆ งั้นพี่เจมส์แนะนำนี่เลยร้าน Easy Farm ร้านรับฟาร์ม map ต่างๆของ Roblox และยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 100 บาทเท่านั้น และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีการกดผลปีศาจ game pass ของ map Blox Fruits และทางนี้เขามีบริการเติม Robux VP rate 5.5 ด้วยครับน้องๆ หรือมากกว่านี้นะครับน้องๆ พี่แนะนำขนาดนี้แล้วก็ต้องไปจัดแล้วครับน้องๆ ใครสนใจก็ลิงก์ร้านใต้คลิปเลยครับผม อูอีอูอาอาอูอีอูอาอาทุกคนครับถ้าคลิปนี้เสียงพี่มันเปลี่ยนไปก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับเพราะว่าคลิปนี้พี่ก็ไม่ค่อยสบายนะครับน้องเนื่องจากว่าอากาศบ้านพี่นี่คือหนาวมากนะครับแล้วพี่ก็เป็นภูมิแพ้นะก็แบบว่าไม่ค่อยสบายปวดหัวออดออดแอดแอดบ่อยมากนะครับทุกคนโอ้โหปวดหัวกับร่างกายพี่มากเลยนะครับทุกคนในจังหวะนี้ให้คลิปนี้ได้เล่นผลไฟอีกแล้วสินะน้องอ้าวโรงงานเกิดพอดีเลยพี่จะบอกว่าน้องพี่นี่คือแบบสุ่มผลได้สุดยอดมากนะครับทุกคนผลมีตั้งแบบ10กว่าผลนะครับสุ่มได้ผลไฟสุดยอดจริงๆนะครับคลิปเมื่อวานก็เล่นผลไฟคลิปในวันนี้ก็เล่นผลไฟอีกแล้วนะครับแล้วไม่เข้าใจว่าจะรีบเข้าไปทำไมในเมื่อรีบเข้าไปปุ๊บโรงงานมันก็ปิดใช่ไหมทุกคนจะรีบเข้าไปเพื่ออะไร
Okay.
อ่ะบักเข้าไปกันหมดเข้าไปโรงงานมันก็ปิดดีจริงๆจังหวะนี้คือพี่จะไม่เอาโรงงานแล้วครับน้องๆเดี๋ยวเอาคนดีกว่าทุกคนเอาคนดีกว่าข้อหาเข้าโรงงานมาก่อนกำหนดนะครับ <laughs> มันยังไม่เปิดเลยรีบเข้ามาทำไมเนี่ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปนี่ skill ผลไฟไปแล้วกันทุกคนนี่เอาไปเลยเฮ้อเอาไปเอาไปเอาไป อะไรกันครับเนี่ยยิงไปปื๊บ อ้าวได้แค่หัวใครมาก็ไม่รู้นะครับทุกคนจังหวะนี้โอ้โหได้แค่หัวใครมาครับเนี่ยเปี้ยงเปี้ยงโอเคใกล้แตกแล้วทุกคนเดี๋ยวเลี้ยงค้างไว้ดีกว่าเดี๋ยวรอมันเปิดพี่ใส่ skill นะครับเดี๋ยวรอมันเปิดก่อนรอโล่มันหายก่อนโล่หายเดี๋ยวเจอกันรอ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 ออบนี่ไงยิงเข้าไปยิงยัดเข้าไปนะครับทุกคนเดี๋ยวใจเย็นพี่น้องประชาชนคนไทยมาเดี๋ยวเรามาหารากข้างหัวกันดีกว่านะครับจะมีใครสู้กับพี่ไหมอ่ะ สวัสดีพ่อหนุ่มสนใจสู้กันไหมครับสนใจสู้กันเปล่าและนายล่ะสนใจสู้กับเราเปล่าโอ้น้องคนนี้คือแบบผลสั่นแล้วก็เป็นหมัดซุปเหรอไม่มีใครสู้กับเราเลยให้ทุกคนเมื่อกี้พี่เห็นเหมือนโปรเลยนะครับเมื่อกี้มีโปรหรือเปล่าวะเห็นแบบคล้ายๆโปรเลยน่ะไม่มีโปรใช่ไหมของให้เซิร์ฟนี้ไม่มีโปรนะครับ สวัสดีนายสนใจสู้กันไหมครับโอ้โหพ่อหนุ่มเผาเงือกด้วยเหรอเจอเผาเงือกคือแบบไม่ค่อยกล้าสู้เลยนะครับทุกคนเผาเงือกนี่คือแบบตีไม่ตายนะครับน้อง skill ถึกมากงั้นมาทำการสู้กับน้องคนนี้ดีกว่ามาไอ้หนุ่มเรามาสู้กันดีกว่าไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้องเขาจะสู้กับพี่หรือเปล่านะก็ต้องมาทำการท้าน้องเขากันอ้าวน้องเขาทำการท้าพี่หนึ่งก็มาสิคะพี่พร้อมไฟพร้อมชนนะจังหวะเนี้ยบอกเลยขอนะครับขออย่าให้มีคนแจมนะคลิปนี้ขอหนึ่งหนึ่งแบบดีๆเถอะนะหนึ่งแบบดีๆเถอะนะปึ๊บ ยิงยัดหน้าไปไม่โดนนะครับเล่นพิษซะด้วย เล่นพิษซะด้วย พิษมันน่ากลัวรู้ไหมโอ้โหเจ็บเจ็บทุกคน ระวังนะ หวังว่าคลิปนี้พี่จะได้ดีกว่าคลิปที่แล้วนะครับทุกคนคลิปเล่นไฟไปแล้วคลิปนี้ก็ต้องเล่นให้ดีกว่านะครับ ต้องเล่นให้ดีกว่าให้ได้ เฮ้ยระวังระวัง skill นี้ไม่อยากเข้าใกล้นะครับ skill นี้คือแบบมันปล่อยออร่าพิษมา เปี้ยงยิงยัดไปก่อนอุ้ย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 แรงแรงแรง หน้าจอมึนด้วยเมื่อกี้ นี่ตัดเคมไปก่อน เอาโดนไหมเต็มเต็มช็อตนี้เต็มเต็ม จับไม่โดน จับไม่โดนไม่เป็นไร ขอแค่ skill โดนเนี่ยมันมีคนเข้ามาแจมเข้ามารุมตลอดนะครับคือแบบ พี่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะแบบว่า1-1ยังไงดีนะครับทุกคน เป็นอะไร ขาดความอบอุ่นใช่ไหมครับ นี่คือแบบว่าขาดความอบอุ่นใช่ไหมจากที่พี่ทำการ1-1อยู่ดี แต่ว่าตอนนี้มันไม่ใช่1-1แล้วครับน้องมันมีคนเข้ามาแบบว่าแจมอะครับทุกคน โอ้โหปวดสมองมากเลยนะครับทุกคนเอาตรงๆก็คือปวด head นะครับน้องปวด head นะไอ้หนุ่ม จะไปไหนคือพี่ก็ไม่ได้อยากจะลุมนะครับคือพี่ไม่ได้ลุมเองนะแต่ว่ามันมีคนเข้ามา เองใจพี่ทำยังไร <laughs> มันมีคนเข้ามากลางคันนะเองใจให้พี่ทำยังไง ยิงไปไม่โดน skill V ไป โดนเรียบร้อยได้มา1 kill แล้วสวยตะลุมบอลมากนะครับตรงนี้โอเคในเมื่อมันจะเล่นอย่างนี้ก็มาสิครับเจอใครก็เดี๋ยวเซิงให้หมดนะครับน้องมาดิพ่อหนุ่ม น้องคนนี้เวลก็น้อยนะครับแถมไม่ได้เปิด PVP ด้วยหรือเองจะสู้กับพี่เจ้ากับพี่ใช่ไหม1-1อ้าวได้เลยลูกแคนพี่ด้วยนะครับมาสิขอแบบว่า1-1ดีๆเถอะนะพี่อยาก1-1นะครับพี่ไม่ได้อยากแบบเล่นแบบลุมอ่ะ
Okay.
โอเค โอเค น้องเขาเลือดครึ่งหลอดแล้วนะครับทุกคน เลือดครึ่งหลอดแล้วแล้วก็ค่อยๆต่อไปทุกคนผลไฟไม่ต้องคิดอะไรมากครับน้องขอแค่ skill แม่นๆพอ skill ให้มันแม่นๆพอนะครับเฮ้ย ปึ๊บโดนแล้วโดนแล้วพี่เจมส์โดนแล้ว นี่ยัดหน้าไปทุกคน โอเค อ้าวขึ้นใครมาเนี่ย ผลสั่นนี่คือแบบว่า skill มันโคตรใหญ่เลยนะโคตรสูงอะทุกคน skill สึนามิมันอะ สูงเกิน สูงเกิน เปี้ยงยิงไม่โดนมาทุกคน นี่ไงเอานี่ก็ไม่โดนโอ้ยใครเนี่ยพายา โอ้โหนี่มันคือคลิปที่แบบว่าตะลุมบอลมากเลยอะ ไม่ใช่คลิป1-1แล้วมั้งเอาตรงๆไม่ใช่คลิป1-1แล้วมั้ง คือพระอย่าเข้ามานะพระนะ เอ็งจะทำตัวแบบนี้ไม่ได้นะพระนะ ชึบ โอเค โอ้โหมันมีคนตามมาจริงๆนะครับทุกคน พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงให้แบบว่า1-1แบบดีๆนะครับคือพี่อยากได้ค่าหัวด้วยอ่ะถ้าเข้าแคปซูลมันจะไม่เสียค่าหัวนะครับมันจะไม่มันอ่ะแต่พอ1-1แบบเสียค่าหัวมันก็จะมีคนเข้ามาแจมใช่ไหมโหพี่ได้ขาสั่นทำไมวะเนี่ย เวลาลากค่าหัวพี่เจมส์ชอบขาสั่นนะครับเพราะเนื่องจากว่าสถานการณ์มันตึงเปี้ยมากเลย ตึงเปี้ยตึงเปี้ย โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น คือคลิปนี้บอกเลยว่าแบบโดนใจเย็นคำก็แบบมีไม่อยู่กี่คำอะครับเพราะว่ามันตึงพี่ก็คิดคำไม่ออกพี่ก็ตั้งใจเล่นนะครับไม่อยากตายนะบอกเลย จะฆ่าได้แล้วว่าคือไม่อยากตายนะครับ โอเคโอ้โห กดจะฆ่าได้บอกเลยว่าหัวใจแทบจะวายนะครับไอ้หนุ่มน้อยเมื่อกี้พี่ยังไม่ได้สู้กับเองแบบว่าดีๆเลยนะครับโอ้โหมีการแบบว้าวมีการมาว้าวด้วยนะครับเดี๋ยวรอบนี้ขอลองเปลี่ยนเจ้า Dragon Trident เป็นเจ้าแบบเคียวดีกว่าทุกคนเนื่องจากว่าเอาดาบ Dragon Trident มาแทบไม่ได้ใช้เลยนะครับเอาเป็นเคียวมาแล้วกันนะเดี๋ยวขอลองดูเคียวซิว่าจะ work ไหมเคียวอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเคียวเดี๋ยวลองเอาเคียวมาดูซิจะ work ไหมนะครับมาเดี๋ยวเรามาหาสู้ต่อกันดีกว่าทุกคน2คนมันยังไม่หนำใจนะครับต้องมาหาสู้ต่องั้นทำการสู้คนนี้ต่อละกันนะเพราะว่าเมื่อกี้ก็แบบยังไม่ได้1-1กันน้องเขาดีเลยมีคนเข้ามายุ่งเข้ามาแซมนะแต่หวังว่ารอบนี้จะได้1-1แบบดีๆเด้อโหพิษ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  เฮ้ยจับไปหนึ่งที ยิงนกไฟแบบอุ้ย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 โดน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  หน้าจอนี้คือแบบว่าแบบมัวมากหน้าจอมัวมาก ไม่โดนมาทุกคน คิดอะไรไม่ออกก็เหมือนเดิมทุกคน skill X นะครับ skill X คือบอกเลยว่ามันดีจริงๆนะ วิ เล็งแม่นๆเล็งแม่นๆไม่โดนไม่เป็นไรนะ ไม่โดนก็พยายามแบบว่าเอาใหม่ทุกคนต้องเอาให้โดนสักที ไม่โดนสักทีนะไม่ดีขึ้นเลย โอ้พี่โดนพี่โดน เอาเองก็โดนเหมือนกันใช่ไหมล่ะเอาเรียบร้อยโดนไฟ burn ตายเลย <laughs> เรียบร้อยโดนไฟ burn ตายเลย no พี่เจมส์ทำคลิปหยอไม่ยุครับน้องไม่ดูครับไม่ยุครับคนนี้ก็สู้มาแล้วคนนู้นก็สู้มาแล้วนะครับงั้นทำการสู้คนนี้บ้างดีกว่านะครับทุกคนจะได้ครบคนนะมาเดี๋ยวเรามาสู้คนนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ยิงไปโอเค โอเค very good จับทุ่มมาไม่โดน skill เอาแลกกันไหมล่ะ ใครมันจะแรงกว่าการเอาไหมเอาไหมครับ ปึ๊บ โหไม่โดนเหรอ skill เคียวไปก่อนแล้วกันเผื่อโดนนะแต่ก็ไม่โดน นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่บอกเลยนะครับน้องๆถ้าใครได้ผลไฟเก่งๆเนี่ยบอกเลยว่าลากค่าหัวได้สบายมากนะครับแต่ว่าพี่คือแบบ ขนาดพี่เล่นไม่ค่อยเป็นก็ยังเล่นมันเลยแล้วแบบว่ามันก็พี่ยังฆ่าได้เลยครับทุกคน ใครเล่นไม่เก่งก็สามารถแบบว่าลากค่าหัวได้นะครับบอกเลยนะแนะนำเลยทุกคนแนะนำเลยผลไฟเนี่ย โอ้ยโอ้โห เกือบโดนยิงคาบูชะยัดหน้านะครับเมื่อกี้ นี่ไง ไม่โดนเหรอเฮ้ยหลบฮาคิมาก่อน หลบโอ้ย เมื่อกี้เปิดฮาคิเปิดเคนนะครับแต่ว่า ยังหลบไม่หมดนะ นี่ตึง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 เปี้ย มาแลกกันไหมล่ะแลก โดนช็อตนี้โดน แล้วก็เจ็บด้วยนะ ไม่ใช่ไม่เจ็บนะเจ็บนะครับ รู้เยอะรู้เยอะใช่ไหมรู้เยอะใช่ไหม พี่ว่าไอ้หมอนี่มันจะเกินไปแล้วนะครับน้องๆไอ้บักหำเนี่ยมันจะเกินไปแล้วนะมันจะเข้ามายุ่งตอนสู้ทำไมเนี่ย โธ่ไม่มีสัมมาคาราเต้เลยอ่ะพี่พูดไปหลายรอบแล้วนะครับว่าแบบ คนเรามันควรจะมีสัมมาอาชีวะนะครับน้องแฮ่บ้าบอ <laughs> บ้าบอ โอเคโดน นี่ก็แบบจุกอย่างมันจุกอย่างมันนี่ไงจุกเก่งใช่ไหมเอา skill X ยัดหน้าไปเลยนะโอ้โหคลิปนี้ก็จะเล่นผลไฟอีกแล้วแล้วก็เล่นมันมากมันมากได้แค่หัวแบบว่าโอ้โหค่าหัวขึ้นเลยนะครับพี่น้องประชาชนโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะคือพี่ก็ไม่เข้าใจน้องพี่เหมือนกันนะครับว่าทำบุญมาวัดไหนนะครับคือสุ่มได้ผลไฟนะเพราะว่าคลิปที่แล้วพี่เจมส์ก็เพิ่งเล่นผลไฟไปนะครับคลิปนี้ก็มาเล่นผลไฟอีกแล้วแต่ว่าเล่นมันเล่นสนุกจริงๆนะพี่ก็ขอพูดอีกรอบนะครับทุกคนถ้าใครแบบว่าเป็นสายหัดล่าค่าหัวนะครับผลไฟก็เป็นผลหนึ่งที่ตอบโจทย์น้องๆนะครับตอบโจทย์มากๆเลยนะโอเคครับน้องๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าใครแบบว่าชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เจมส์ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับน้องๆสำหรับคลิปนี้พี่เจมส์ขอตัวลาไปก่อนละกันทุกคนสวัสดีครับไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย ไปแล้วครับทุกคน